ถ้าจะให้พี่พจน์แนะนำประสบการณ์ของตัวเอง
ครับ
จากสิ่งที่ผ่านมาการเล่นพระให้ชนะต้องเล่นยังไง <laughs> เล่นพระให้ประสบความสำเร็จอะเล่นพระแบบเก็บพระยังไงหรือเป็นแนวทางการเล่นพระในในในแนวทางของพี่พจน์อะอ่ามันเป็นยังไง
<laughs> ผมพูดผมพูดกับทุกคนที่ถามผมคำถามนี้
อืม
ถ้าใจคุณไม่รักเนี่ยมันมันทำงานยาก
ครับ
แล้วคุณจะไม่มีความสุขชนะหรือแพ้มันอยู่ที่ความสุขความสุขของตัวเราอะถ้าเราเก็บพระให้ชนะหรือเราจะเล่นพระซื้อขายให้ชนะ
อืม
คือตัวเราคือเราเรารู้สึกเลยว่าเราเช่าพระองค์นี้เราเรารู้สึกรักอะเรารู้สึกว่าเราชอบอะเรามีความรู้สึกว่าการซื้อขายมันเป็นอีกเรื่องนึงอะถึงจุดจุดนึงอะความรู้สึกแรกในการเช่าเก็บมันต้องมีความรู้สึกนี้
อืม อืม
แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากเป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จในเรื่องการซื้อขาย
ครับ
คุณจะต้องมีความรู้คุณจะต้องมีประสบการณ์ความรู้คือการอ่านภาพรวมว่าแท้ไม่แท้ดูยังไงอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นที่สองประสบการณ์คืออะไรประสบ
อืม ครับ อืม